สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ทำไมแหลกจังวะ โอเคครับผม ขอปรับกราฟิกก่อน โอ้โห แหลกเชี่ย ครับผมแป๊บนึง อันนี้โลครับ อันนี้ปิดครับผม โอเคครับผมลื่นละ ครับผมมาเสกรถกันดีกว่านะ รอบนี้เนี่ยครับ ก็อยู่กับผมเองนะ HAZEKY นะผม ก็อยู่ในเกม GTA ครับผม สำหรับคลิปนี้นะ ก็ ปั๊บ งอ เฟียวเงี้ยเลย มาอยู่กับโซนิกนะครับผม แจ่มแมวนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงมันแหลกจังวะ โอ้ ปรับโลไปเลยแล้วกัน แป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวขอปรับเอฟเฟกต์อีกก่อน โอ้ย ไม่ใช่ ปรับการบังคับนะครับผม ออโต้ โอเค ครับผม โอ้ครับ ยกล้อครับ ปั๊บ นั่น โอ้โห เฟี้ยวเลยทีเดียวนะครับ ก็อยู่กับมอสโซนิกนะครับ เครดิตของแอดเทืองนะครับผม ประมาณนี้นะ เดี๋ยว เป็นนี่ไง ที่แสงสว่างเจอละ เบรกไม่อยู่ โอเคนะผมนี่ โอ้โห เฟี้ยวเลยนะครับผม โซนิกของแอดเทือง เรานั่นเอง ก็ขอบคุณแอดเทืองนะครับ ที่ทำมาแจกนะครับผม ก็ มาเล่นกันสนุกสนุกนะ ไม่ได้ซีเรียส ก็ ถ้าใครไม่มีโมไซค์แล้วก็อยากดันโลก็มาดันในเกมนี้ได้นะครับผม ถ้ามีโทรศัพท์นะ โอเคครับผมก็มาขับรถเล่นกันนะครับ ชมวิวกันไปเรื่อยๆ นะครับผม โอ้ แหลก แหลกนะครับผม ก็คลิปนี้ครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ เพราะว่าก็ยุ่งอยู่กับเรื่องการเรียนนะครับผม ก็ เฮ้ย เฮ้ย ชนรถ โอ้ย โอ้ย นั่นไง ก็ นะครับ ก็คลิปส่วนใหญ่ก็จะลงวันเสาร์อาทิตย์ละกันนะครับผม ก็ตารางการที่ผมแจ้งคลิปไปก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงตามตารางสักเท่าไหร่นะ เพราะตอนนี้มันเป็นช่วงเปิดเทอมไง โอ้โห เฟี้ยวเลยนะครับผม หมุนหนึ่งรอบครับ โอ้โห เมื่อกี้ใครเห็นมา <laughs> ไปดูรีเพย์กันได้นะครับผม ก็เฟี้ยวกันเลยทีเดียวนะ ครับผม เมื่อกี้โอ้โหครบรอบอะครับหมุน สุดยอดเอ้ย ว่าไปมันแหลกจริงนะ กูปิดให้หมดเลยนั่นไง คันสีส้มเลย <laughs> โอ้ นั่นไงครับผม เมื่อปิดมันก็จะไม่ค่อยเท่อย่างเงี้ย ครับผมยกล้อกันยาวๆครับ นั่นไง อ๋อ ถ้าปิดไปว่าเงามันก็จะไม่สวยไงครับมาประมาณนั้นนะ ก็เปิดไว้นะครับให้ดูรถมันสวยงามขึ้น นะ โอ้ติดดาวซะละ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็มาขับรถเล่นกันนะครับขับรถเล่นชมเมือง หมอบกันสักหน่อยหมอบหนีตำรวจครับผม โอ้โห ชน โอ้ย โอเคครับผมก็คลิปนี้มันก็จะไม่ค่อยยาวนะก็มาอัดเล่นๆกันนะครับผมก็ไม่มีอะไรจะลงละ ก็ไลน์เรนเจอร์ก็ไม่มีนะครับรถสเปซก็ว่าจะลงอยู่นะแต่ ก็ตอนนี้กำลังเตรียมทรัพยากรอยู่นะครับก็ไม่ได้มาอัดคลิป นะครับผม เตรียมทรัพยากรทำโปรเจกต์ใหญ่นะก็ใครอยากรู้ก็ โอ้ ก็ติดตามผมไว้แล้วกันนะ <laughs> โอ้ โอเคครับโอ้ยรถอีกแล้วโอ้โหรอบนี้กูชนแล้วกระเด็นเลย แล้วผมขอเปลี่ยน skin ดีกว่า โอ้ยกู warp มาตรงไหนวะเนี่ย งงแป๊บ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทางนี้กันดีกว่า โอเคครับผม รู้สึกว่ามันแหลกเพราะ skin หรือเปล่า นี่แหละ โอ้เดี๋ยวเสียงโทรทัศน์มันจะเข้าไหมเนี่ย เดี๋ยว โอ้ยเสียงโทรทัศน์เข้าเกมละ โอเคครับผม โอ้โหเมื่อกี้ เสียงโทรทัศน์มันเหมือนช็อตอะไรบางอย่างนะ เดี๋ยวผมนะขอลงก่อน งอคันสีขาวเว้ย โอ้โห เฟี้ยวเลย นะเปลี่ยนสีได้นะ สำหรับใครที่อยากได้ก็เดี๋ยวจะแจกแล้วกันนะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีเวลาไปหาตัวรถมาเลย <laughs> แค่โหลดมา แต่ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวจะหาตัวรถมาแจกอีกแล้วกันนะครับผม โอเค ไป ดันกันเลยครับผม อย่างนี้มันต้องดันยาวนะครับผม โอ้ยชน ครับผม ดันยาวครับ ดันยาวครับ โซนิก มันต้องหมอบแล้วละ เฮ้ย รถยนต์ <laughs> โอเคนะครับผมก็มากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มาเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็มานะ ก็มากันคำๆนะครับ โอ้โห เฮ้ย ปืนแม่งทำไมแรงจังวะ ผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมนะครับ มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากับ ไปละ บ๊ายบายครับผม